สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปแช่น้ำอุ่นกันนะครับ ที่ Chena hot spring นะครับ ใน Alaska ครับ ไปกันครับ ตอนนี้เรามาที่ hot spring กันนะครับ เราจะมาแช่น้ำอุ่นกัน
ครับ
ครับ หนาวไหมพี่วันนี้
อันนี้จะเมื่อเช้านี่หนาวมากลบหนึ่ง
อันนี้คือแผนที่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปตรงไหนกันครับ
ที่ท่องเที่ยวที่ hot spring นี่ครับ
นี่ใช่ไหมเราไป hot spring ไหนครับ
ครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ
เราจะไป hot spring ที่ตรงตรงไหนครับ
เรือ
ตรงนู้นตรงนู้นฟ้าฟ้า
นะ
อืม
hot spring อยู่ข้างบนครับ
ไหนครับ
นี่ครับ
นี่ฮะนี่อืมเราก็อยู่ตรงนี้เราก็เดินไปใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับต้องเดินขึ้นไปครับ
ทางไหนพี่
ทางเดินจะไปทางตามอักษรครับ
เส้นสีเหลืองเนี่ยครับ อืม
ตามลูกศรครับ
โอเค ไปครับ
ครับ
ไป
เนี่ย ไปเลยครับ
นี่สุดยอดครับ อันนี้น้องแพรเดินหน้าได้
ดูสิครับบ้านไม้ตรงนี้ น่าอยู่นะครับเนี่ย
อืม
น่าพักผ่อนมากครับ
น่าพักผ่อนมาก
อันนี้ สำหรับนวดครับห้องนวด massage ครับ
นี่ห้องนวด massage นะครับ
ผู้ว่าก็ปิดปิดนู่นสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า
อืม
Every day of the year.
อืม
ครับห้องน้ำ ครับอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วครับ ที่ hot spring ครับน้ำ น้ำก็ร้อนๆนะ แต่อากาศมันหนาวแต่ว่าไปอาบไปโดนน้ำแล้วเย็นสบายมากเลยขึ้นมาตัวเบาหวิวเลย พี่สันครับ
ครับ
พี่สันไปอาบน้ำเป็นไงบ้าง
โอ้โห เบาตัวมากเลย
เหรอ
แต่เสียอย่างหนึ่งคืออาบน้ำนานไม่ได้ เพราะมันจะเสียเกลือแร่ในร่างกายมากเกินไป
แต่อยากอาบนานเนาะ
อย่าอาบนาน
บรรยากาศก็ดีเนาะ
จริงๆ limit ก็เขาก็ให้ไกลอยู่ไม่เกินครึ่งชั่วโมง หรืออาจจะครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นอย่าจะเยอะเลย
อืม แต่ แต่ที่เนี่ยเขาอยู่ได้ตลอดนะ
ใช่
อืม
ครับ โอเค
น้องแพรนี่อาบอาบจนเหลือตัวแค่นี้เลยอะอาบจนเหลือตัวรีบเลยอะ
<laughs> ตัวเล็ก
สบายไหม
โอ้สบายตัวเบาเลยค่ะ
อืมสบายดี
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปไหนต่อกัน
อืม
หาอะไรกินก่อนเลยนะ
นะ
ไป
ไปค่ะ ไปอยู่ไหนอ่ะเอ้ยรู้ว่ามา
นี่ครับ
Chena hot spring เพราะมันไม่มีป้ายอ่ะ มันไม่มีป้ายแบบ Chena hot spring อ่ะหนึ่งสองเด็กเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันคืออะไรพี่
เนี่ยผมสงสัยคงจะเป็นกุญแจรถของรถคันนี้
เหรอครับ มันมันขายยังไงอ่ะ
การไขของกุญแจรถคันนี้ คือการที่เอากุญแจอันนี้
อ่า
มาที่หม้อน้ำแล้วก็ปั่น
ตรงไหนครับ
ปั่นโดยจะเอากุญแจเนี้ยเสียบเข้าไปการหมุน หมุนเพื่อปั่นกระแสไฟ
อืม อืม
ให้มัน spark
อืม
ถ้าเกิดไฟปุ๊บ
อืม
หัวเทียนส่งกระแสไฟเข้าไปรถก็ติด
อืม พี่ว่ารถรุ่นนี้ประมาณกี่ปีครับเนี่ย
รถรุ่นนี้เหรอ นี่ครับ พันเก้าร้อยสิบเจ็ดครับ
ไหนไหน เออเขียนไปด้วยนะ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดสวยนะเนี่ย
อยู่ถึงเวลานี้นี่
ดูล้อดิ พี่ล้อเป็นไม้นะเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นเหล็กครับ
อ่ะไม่ใช่ครับด้านล่างอ่ะ
แต่ข้างล่างนี่เป็นไม้ครับเป็นไม้ครับ
แกนเป็นไม้นะ
แกนเป็นไม้ครับ
อืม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 
แต่เหล็กเหล็กนี่ผุไปก่อนนะไม้ยังไม่ผุเลยครับ
อืม
เรียกว่าไม้นี่ทนมากปลวกก็กินไม่กินไม่เข้า
ขนมอะไรพี่สัน
ขนมเปี๊ยะไส้เผือกทุเรียน
เป็นรสชาติเป็นไงอ่ะ
กลิ่นหอมทุเรียน แต่เนื้อออกเผือกๆเยอะ เพราะเป็นอาหารที่ขนมที่แปลกอย่างหนึ่ง
อืม
นี่ครับ กิน
แค่รูป
ไปไปแช่น้ำมา
กลิ่นหอมทุเรียนครับ
แค่รูปแช่น้ำนี่ประมาณร้อยรูปเลย
แป๊บเดียวก็ อืมอิ่มตื้อเลยหิวแป๊บเดียวก็หิวเนี่ย
เรียกเป็ดเองเหรอ
แค่เป็ด ห่านคอมันจะยาวกว่านี้
ปกติไม่เคยเห็นเป็ดอย่างนี้รู้ไหมปกติไหม
นะ
อันนี้เราเดินมา ตามทางเดินที่เขาเดินเล่นนะครับวันนี้ตรงนี้เมื่อกี้เป็นที่ที่เรา ลงไปแช่น้ำกันนะครับ น้ำอุ่นเนี่ยครับ น้ำแร่เลยครับ ข้างๆก็เป็นธารน้ำ ที่นี่มีแต่ของเก่าๆทั้งนั้นเลย นะครับ ใช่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  นะครับ ที่เขา ส่วนมากจะเอาเหล็กสมัยเก่าๆมา ตั้งไว้ครับ เป็นรางรถไฟมากนั่นเป็นปีศาจนั่นเป็นมังกรนะฮะเหล็กมังกร อันนี้เป็นหัวจักรรถไฟ อันนี้มันเอาเหล็กมาทำเป็นนะครับ ครับเรากลับมาแล้วนะครับ จากไปอาบน้ำพุมาถึงที่พักแล้ว นี่ที่พักเรา เราก็มาแคมปิ้งกันวันนี้ ผิงไฟนะครับ จุดไฟผิงไว้ ส่วนพี่สันก็
ป้าเขาโทรมา
อืม สันก็รับหน้าที่ พี่ ย่างกุ้งครับ
คุกคุกครับเป็น
เป็นกุ๊กนะครับมีอะไรบ้างครับพี่
คุกครับกุ๊กกุ๊ก กำลังกำลังย่างกุ้งครับ ซี่โครงหมู
มีอะไรบ้างครับ
ข้าวโพด
Yeah, okay.
ไก่ย่าง
So I just saw that my phone. Yeah.
โอเค น่ากินมากเลยหอมฉุยเลยครับ ใกล้สุกนะพี่
Oh, okay. Yeah, yeah. Because uh,
นี่มือหนึ่งครับมือหนึ่ง
uh, yeah, I got it. Thank you very
อื้อหือ
กุ้งเผานี่ถ้าจะ ตัวเล็กๆเนี่ยเผาไม่เผาง่ายๆนะ
อืม
ต้อง ใส่ใจกับมันเยอะ
ไม่งั้นไม่ใช่หล่นในรูใช่ไหมครับ
ไม่งั้นมันจะหล่นไปข้างในอดกินครับ
อืม
Yeah, I think it's true.
อืมวันนี้ได้กินฝีมือเชฟสันเลยเนี่ย
<laughs>
ใช่เลยลูก
แนนซี่เออเขาเขาบอกว่าเขามือเขาไปโดน พี่อันยกเก้าอี้ไหมเอ้ยยกโต๊ะไหม
ก่อไฟเรียบร้อยแล้วครับนี่ ตอนนี้ไฟตรงนี้ เอาไว้เดี๋ยวนั่งผิงไฟนะครับเรากินอาหารกัน ส่วนเชฟสันของเราก็ เป็นไงครับเชฟเกือบยังครับ
ยังครับใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ
ใกล้ความจริงแล้วครับ
ใกล้ความจริงแล้ว นี่คือบรรยากาศบ้านนะครับ อันนี้น้องแพรทำนะครับ เป็นเส้นสปาเกตตี้นะครับ แล้วก็มี กุ้งครับต้องมีกุ้งลวก กุ้งต้มกุ้งลวก มีไก่ย่างหมูย่างข้าวโพด โดยเชฟสันนะครับ ไม่พี่ เผลอนิดเดียวนะเฮ้ยกำลังกินเลย
อืม
กำลังกินพร้อม ไก่ตัว
ตอนนี้ ตอนนี้รอแล้ววันนี้
ข้าวโพดข้าวโพดหอมมาก หมูแล้วก็เราไปเข้าไป หมูมันสุกช้าครับเราเลยปิ้งก่อนปิ้งให้มันสุกแล้วแล้วเข้าไมโครเวฟหน่อยนึงให้มันสุกมากกว่านี้นะครับเรามากินกัน นะครับ แป๊บนึงใกล้เสร็จแล้ว บรรยากาศโดยรอบบ้านครับ นี่ก็มีทะเบียนรถเต็มเลย อันนี้เป็นรองเท้าเดินหิมะนะครับ ใส่ตรงนี้เดิน ส่วนในบ้านก็จะเป็นน้องแพรนะครับ ทำอะไรเอ่ย ให้ทำอะไร
เบคอนค่ะ
เบคอน
กรอบกรอบ
อืมน่ากินมาก อันนั้นคือรอหมูนะครับ
ใกล้ได้แล้วค่ะ อืมอีกหน่อย
สุดแล้วครับเอาเบคอนไปก่อน เบคอนมาแล้ว
กินข้าวกันอยู่ค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่อะไรครับหมูย่าง
หมูซี่โครงหมูย่างค่ะ
อันนี้เอาไปให้ เจ้าของที่เราเช่า เคบินเขาอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ เขาใจดีมากเลยค่ะ
อืม
มาได้ยัง มากินข้าวก่อนมา
ได้ละ ได้ละ
ใกล้แล้วครับ ตะโกนเรียกไง
พี่อันไปตรงนู้นอะไรแนนซี่
เรามี
แนนซี่ แนนซี่ I got a noodle for you.
นะครับ เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขามา เขายังติดโทรศัพท์อยู่
หยิบอะไรให้หน่อยก็บอกไม่รู้ ข้าวโพดได้นะ
ได้แล้วเขาไว้หมดเลยพี่สัน ข้าวโพดก็สุกแล้วครับ
มามามากินก่อน วันนี้ก็วางทิ้งไว้ดิ วางวางทิ้งไว้ไม่เป็นไร
นี่ไงหมูหมูหมูเนี่ยไปด้วย ไปด้วย
ได้เหรองั้น เขาปิดโทรศัพท์เหรอ
อืม
ninety-nine.
อืม
And this cabin wasn't there. The house was built in nineteen seventy-four, my house, and I built this in two thousand two.
อืม
อื
อื
ม
มอืม
And I built it to be two units and, uh, designed it so it could be one house with a front door and a side door.
อืม Yeah, yeah.
But I don't know when I'll quit renting it as two units.
อื ม
I'm always full. <laughs>
อือหืออือหือ
อืม
So
อือหือ
เขาพูด
it's been good. And then this is nice. I get to enjoy people from all over the world.
Yeah, yeah, yeah.
So great. And sometimes, sometimes we have the aurora.
Yeah.
เสียงนี้
อื
สันครับ
ม
อืมบรรยากาศรอบกองไฟ
We wave.
พี่สัน
Everybody wave. <laughs> Huh. We gotta get the chef too.
น่ากินมาก ทุกอย่างหมดแล้ว อร่อยมาก อร่อยไหมน้องแพรเล่นข้าวโพดแล้วครับ
อร่อยค่ะ
สั่งเล่นข้าวโพดแล้ว
อร่อยครับ
อร่อยครับ
ครับ
เนี่ยเราไปในมุกมาตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ ก็เวลาเย็นแล้ว เรียบร้อยกินกุ้งกินข้าว
ใช่
กินกุ้งกินข้าวเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
เราก็คืนนี้เราจะไปตามหาแสงเหนืออีกรอบนึงนะ
ถูกต้องครับ รอเวลาหน่อย
ครับฮะ
ต้องตามหาแสงเหนือให้ได้
งั้นก็คลิปนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ พี่สัน
บ๊ายบาย
ลาครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย Good night.
ไหน คนไหนครับ